นี่คือเสียงจากการไม่ได้ใช้ไมค์นะครับเห็นไหมครับ ว่าเออกระทึกคึกโครมมาก เสียงแบบเนี่ยงานแถลงข่าวเนี่ยแทบจะคนคึกแทบไม่ได้ยินเสียงเลย นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทดสอบเสียงให้ดูจากการที่สัมภาษณ์รัฐมนตรีคลังนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ
ขยับลงมาเป็นคุยในภาพเล็ก คุยในแต่ละ sector อุตสาหกรรมรถยนต์ว่าไง ยานยนต์ว่าไง อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ว่ายังไง อุตสาหกรรมที่เป็น supply chain ของรถยนต์ว่ายังไง นะครับ เรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราได้ไปคุยนะครับ ทั้งเราไปหาเขาเขามาหาเราในแต่ละภูมิภาคเนี่ยนะครับ ปรากฏว่ามาแล้วเนี่ยเขาก็ทำการบ้านต่อนำมาซึ่งการมา สนใจที่จะลงทุนเมืองไทย ก็อาจจะเป็นความโชคดีของเรานะครับ ที่มันเกิดปัญหา geopolitics ขึ้น เมืองไทยก็เลยเป็นหนึ่งในทางเลือกของการแก้ปัญหาเหล่านั้น ดังนั้นเมื่อมาแล้ววันนี้เลยทุกคนก็เร่งมา ดังนั้นเมื่อเร่งมาแล้วเนี่ยทุกคนถึงในขั้นที่เรียกว่าได้รับการส่งเสริมแล้ว พร้อมจะลงทุนแล้ว วันนี้ก็เลยเข้ามานั่งทำความเข้าใจกันครับ ผมก็เลยคิดว่าวันนี้เป็นจุดที่เราจะสร้างความเชื่อมั่นให้เขาว่าเมื่อเขาเข้ามาแล้วเนี่ย รัฐบาลมีนโยบายอะไร เน้นอะไรขับเคลื่อนอะไร เพื่อให้เขาเกิดความรู้สึกว่าการลงทุนในนี้เนี่ยครับประสบความสำเร็จ
เห็นไหมครับ นี่คือเสียงจากการใช้ไมค์ TNW นะครับ ซึ่งเป็นไงครับตัดเสียงได้ดีเลยนะครับ ไมค์ที่นักข่าวอย่างผมใช้นะครับ สนใจกดที่ตะกร้าข้างล่างเลยครับ นี่คือไมค์ TNW นะครับ ไมค์ที่นักข่าวอย่างผมใช้ โอเคครับผม